สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูก ราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ BMW สามสองศูนย์ ดีเซลครับผม คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง สองพัน ดีเซลครับผม เป็นปี สองพันสิบสาม ครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถศูนย์บาทไปเลยครับผม และทางเรานะครับผม มีบริการขับรถไปส่งให้คุณลูกค้าฟรีถึงหน้าบ้านท่านได้เลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ คุณลูกค้ามือเดียวออกห้างครับผม มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ ไฟหน้าซีนอนครับผม ใหม่มากครับคันนี้ สีสันนะครับ สวยงามเงางามทุกชิ้นเลยครับผม ใหม่มากครับผม ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับผม น่าใช้จริงครับคุณลูกค้า สภาพแบบนี้นะครับ หายากมากเลยครับผม สามสองศูนย์ ดีเซลนะครับผม มีระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ รอบคันเลยครับผม สีเงาเงาฉ่ำๆไปเลยครับผม คันนี้นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กยางใหม่ๆ ดอกเต็มๆ แน่นๆ ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ขับได้อีกยาวไกลเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในนะครับ คุณลูกค้า full option ไปเลยครับ จัดหนักจัดเต็มไปเลยครับผม มาพร้อมกับเบาะหนังแท้นะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับผม memory เบาะครับ ระบบถุงลมนิรภัยหกใบครับผม พวงมาลัย multifunction cruise control มีบลูทูธคำสั่งเสียงด้วยนะครับผม เกียร์ออโต้ครับ เกียร์ Tiptronic ครับผม แอร์ดิจิตอลครับ navigator ครับผม ปุ่มสตาร์ทครับ โอ้โหครับ ออปชั่นครบๆเลยครับผมคันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมเบาะหลังกันต่อเลยนะครับ เบาะหลังนะครับ คุณลูกค้า ใหม่มากครับผม แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับ มีแอร์หลังด้วยนะครับผม ม่านหลังไฟฟ้าครับ ออปชั่นครบเลยครับคันนี้ สวยมากเลยครับ โอเคครับ มาชมท้ายรถกันเลยนะครับ ท้ายรถนะครับคุณลูกค้า กว้างมากครับผม ใส่อุปกรณ์ของใช้นะครับได้เยอะกันเลยทีเดียวครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ โอเคครับมาชมห้องเครื่องกันเลยนะครับผม เครื่องใหม่มากเลยครับ เครื่องแห้งมากเลยครับผม ไม่มีเยิ้ม ไม่มีซึมเลยครับ เสียงเครื่องอย่างเพราะเลยครับผม รถมือเดียวออกห้างนะครับเข้าศูนย์ตลอดเลยครับผม และคันนี้นะครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับ หัวน็อตไม่เคยไข ไม่เคยขยับครับผม ไม่เคยชนครับและไม่มีน้ำท่วมครับผม คุณลูกค้าหาอยู่นะครับผมรับประกันเลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผมผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผม จะขับใกล้ขับไกลครับ ทางเรายินดีเลยครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม